เหมือนจะได้ hyper chrome ไหนไหนไหนไปดิ
วิ ดูช่องแชทดูช่องแชทเนี่ย Bosso got a legendary hyper chrome
ปัดจะตะตะตือมันเป็นยังไงฮะ
มันเป็นสีแบบ ระดับ legend เลย hyper chrome อ่ะ
มันเป็นยังไง ไปส่งอาน้อย hyper chrome อะ
เป็นสีเหลืองโห
สีเรื่องเร่เร่
สีผิว สีผิว
สีผิว
เออ นี่แหละ hyper chrome level 1อะเห็นเปล่า
ปัดสิโถปัดสิเถ
อุ้ย อุ้ย
มีสองอันเลยเหรอ
อุ้ยอามีสามอะไร hyper red อะไรวะ
เอาสีอะไรดีหลาน สีแดง
อาได้มาจากไหนอาไป trade มาเหรอ
ไม่อาน่าจะเคยสุ่มได้
อุ้ย ไอ hyper red hyper chrome สีแดงนี่ มันสุ่มได้จาก เขาเรียกว่าอะไร มันสุ่มได้จาก อันเนี้ย มันสุ่มได้จากโบราณสถาน
อ๋อใช่ละสงสัย
แล้ว hyper pink อ่ะ มันสุ่มได้จากคาสิโน
โอ้โหร
hyper yellow อ่ะมันสุ่มได้จากรถไฟ แล้วก็พิพิธภัณฑ์
ถอย่างเท่ครับ เดี๋ยวเอา hyper yellow มาให้ดู
ผมเห็นแล้ว hyper yellow เพราะว่าผมเคยได้ไง
อ้าวหลานได้แล้วเหรอ
ผมเคยได้แล้วผมเอาไป trade เคยได้แล้วผมเอาไป trade เลย
สีผิว
อะไร
โอเค
ไอ้ห่านี่อะไรของมันเนี่ยฮะ
ใครมันเป็นใคร
แม่งมายิงรถกู ไอ้ห่านี่
hyper yellow ครับ แล้วก็ hyper pink ครับแป๊บหนึ่ง
hyper pink น่าจะสวยสุดละ
เหรอ
แล้วไอ้ห่านี่อะไรเนี่ย อะไรของมึงฮะอะไรของมึง
Hyper pink สวยดี
มา
โอเค
ตอนนี้เราแข่งรถกันนะ
มาครับเดี๋ยวช้อนขอ
สามสอง
mark ไว้ที่คฤหาสน์ก่อน
มา
เอายัง
สาม
2 1 ไป
สองหนึ่ง
วิรถมันแรงจังวะเฮ้ยรถมันแรงจังวะเฮ้ยรถมันแรงจังวะ มันเปิดไอพ่นว่ะหลานฉัน เปิดไอพ่นว่ะ
ผมไม่ได้เปิดไอพ่นผมไม่มีไอพ่นตอนเนี้ยไอพ่นผมยังไม่ขึ้นเลย
รถมันแรงจังวะเฮ้ย
ก็รถผมเท่ไงรถผมก็เลยแรงรถผมรถสตาร์เลยนะเว้ย รถสตาร์เนี่ยปะ เย่ถึงก่อนครับพี่เป็นไงล่ะ
หน่อยแน่ วันนี้เราก็จะมาปล้นคฤหาสน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากคราวก่อนที่เรา ชิบหาย
ไหวบอด
ไปเฝ้าพระอินทร์กันหมดแก๊ง โดยที่ชาโดไปเฝ้าก่อนคนแรก
ไปเฝ้า แล้วผมกับอาก็ไปเฝ้าพร้อมกัน
ซาโดเร็วรีบมาเดี๋ยวคฤหาสน์จะปิดแล้วนะซาโดเร็ว
ซาโดดูดิ
เร็วเร็วดิ เร็วดิ
ซาโด
นี่เร็วสุดแล้วเหรอฮะ
เร็วสุดแล้วเหรอ
นี่แกเร็วสุดแล้วเหรอ
แกกันเร็วสุดเหมือนซาโด
มาซาโดเร็ว ไม่ต้องโค้งตรงมา
ไม่ต้องโค้ง ลัดป่ามาเลยไม่ต้องโค้งพี่ พูดงี้
ไอ้ Skibidi รีบเข้ามาอย่ามาตายที่เพราะเลเซอร์นะชาโดอย่านะ
ละวะ
ดู เลือดมันลด
ไหนขอดูปืนดิ
มีปืนโอเคดีมาก
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีโดนนี้เลือดมันอันนี้
เดี๋ยว คุยกันอีกรอบอย่าเพิ่งยิง CEO นะให้ชาโดไปยืนหลังกำแพงก่อนค่อยยิงนะเข้าใจไหม
ยืนหลังกำแพงปุ๊บยิงปั๊บเลยเหรอ
ยืนหลังประตูยืนหลังประตู
ยืนหลังประตูปุ๊บยิงปั๊บเลยใช่ไหม
เดี๋ยวฉันจะส่งสัญญาณห้ามใช้ปืนเลเซอร์นะให้ใช้ AK นะ
ถ้าส่งสัญญาณแบบไหนอะ
ฮะ
ส่งสัญญาณแบบไหน
ฉันจะส่งสัญญาณแบบ Skibidi dop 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 แล้วก็ยิงเลยนะโอเคไหม
ดาบ
ฟังสัญญาณฉันนะ Skibidi dop dop dop
ดอ yes yes skibidi ดอบดอเอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียด
มา
อย่าเบียดเข้าไป
อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะรอชาโดไปยืนหลังประตูกัน
เออไปละ
โอเค CEO แกตายแน่วันนี้ใครยิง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 
What the fuck เฮ้ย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 เห็นถือปืนเห็นถือปืนอยู่เห็นถือปืนอยู่
ใครยิงเดี๋ยวก็ตายวะ cutscene ก็เห็นนะจ๊ะดู
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เนี่ยทำเนียนทำตรงเนียน แกได้ตายแน่
บักเอ อ
บักคูขี่ CEO
เออมันนั่น
ไปซาโดไปอย่าเพิ่งยิงนะ ไปยืนก่อน ไปยืนก่อน โอเคยืนยังยืนใกล้ประตูหน่อยใกล้หน่อย โอเค Skibidi dop dop dop
เนี่ย
ดีมากชาโดไม่ต้องขยับ ไม่ต้องขยับชาโดไม่ต้องขยับ ชาโดไม่ต้องขยับ ยิงหัวยิงหัวหลานยิงหัวยิงหัว ยิงหัวยิงหัว
รถโคตรเร็วอ่ะ
ยิงหัวยิงหัว ยิงอย่างมัน ไปไปไปช่วยกันยิงช่วยกันยิงชาโดช่วยกันยิง
เฮ้ยมัน
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ ตายแล้วจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เฮ้ยทำไมเลือดมันลดเร็วจัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยิงซีโอเร็วเร็ว
เออ
ชนะยังชนะยังวะ
ชนะแล้วชนะแล้ว
ชนะแต่ตายเอายังไงวะ
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
ได้ปะเฮ้ยได้วะ ได้วะได้อะไรวะ
อุ้ย
อิเล็กโตสเตลอุ้ย
อุ้ยอาได้ล้อสายฟ้าอาได้ล้อ
อุ้ยคุ้มอยู่คุ้มอยู่
อาได้ล้อสายฟ้า
รู้สึกเศร้า
คืออะไร
เอาแล้วชาโดได้ไหม ชาโดได้
เลยตายก่อน
<laughs> บอกแล้วว่าอย่าขยับ
อย่าขยับสักนิด
ฉันขอแต่งรถแป๊บ มันคืออะไรนะอิเล็กโตใช่ไหม
ใช่อีเล็ก
ไหนวะ
ไปที่ริม
อันไหนอ่ะ
เนี่ยมา อันไหนวะ ฮอนไม่ใช่ เออ อันนี้แหละ
ขอบ
อิเล็กโทรนี่
อียะ ว้าวติ๊กไปเลย ติ๊กไปเลยครับ
แต่อาก็ไม่เร็วเท่าผม
ล้อสายฟ้านี่เป็นไงครับล้อสายฟ้าโอเคสำหรับคลิปนี้ขอ กดอะไรวะขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ